ตอนนี้ปลาติดเชื้อคริสตัลก็มาให้ตกแล้วนะครับทุกคน จุดตกก็จะเป็นจุดทะเลเก่าเลย เวลาเราเข้าวันเนี้ยมาวันแรกเขาก็จะนำเพจมาตรงนี้เลยแล้วเราก็มาตกปลาพวกคริสตัลคริสตัลก็จะมีด้วยกันสี่ตัวนะครับวันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาแสงอาทิตย์ เลคิงครับปลาปลากระเป๋าแล้วก็ปลามาน้ำนะครับ ส่วนตัวที่ห้าเนี่ยต้องรอสัปดาห์ที่สองถึงจะมาให้ตก ก็ตกไม่ยากนะครับ ใครอยากสบายก็ฉีดน้ำหอมบกทางนั่งเงือกให้ใส่เยอะก็เยอะกันเลยเต็มที่ ปลาโคตรจะสวยเหมาะเก็บเป็นคอลเลคชันสุดๆอาลุงจอวันเจี๊ยบ